ชายผู้นี้ไม่เคยออกหมัดขวาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ว่ากันว่าเมื่อไรก็ตามที่เขาใช้หมัดขวา คู่ต่อสู้ของเขาจะไม่มีโอกาสรอดกลับไป แต่แล้ววันหนึ่งบนสังเวียนมวย เขาได้พบกับนักสู้ผมหยิก อดีตทหารที่ไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตา โค้ชรีบเตือนเขาว่าระวังตัวไว้ให้ดี หมอนั่นไม่เคยแพ้ใคร แต่เขากลับยิ้มมุมปากพร้อมกับโชว์รอยสักบนแผ่นหลัง แล้วพูดว่าก็มาดูกันว่ามันจะแน่แค่ไหน เสียงระฆังดังขึ้น นักสู้ผมหยิกเป็นฝ่ายเปิดฉากระดมหมัดเข้าใส่คิมอย่างไม่หยุด ในขณะที่คิมทำเพียงแค่ตั้งรับและป้องกันตัว จนกระทั่งได้จังหวะที่เหมาะสม เขาปล่อยฮุกซ้ายสวนกลับไปเพียงหมัดเดียว ส่งคู่ต่อสู้ร่วงลงไปกองกับพื้น สักพักคู่ต่อสู้ของเขาก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มยั่วยุให้คิมเป็นฝ่ายบุก เพื่อที่เขาจะได้หาจังหวะสวนกลับคืนบ้าง เมื่อขึ้นยกที่ 2 เขาก็ยังคงใช้แผนเดิมเพื่อล่อให้คิมติดกับ แต่คิมก็ยังคงเยือกเย็นและส่งฮุกซ้ายหมัดเดิมเข้าเป้าอีกครั้ง คราวนี้นักสู้ผมหยิกล้มลงไปกองกับพื้น หมดสภาพแม้แต่จะลุกขึ้นยืน การแข่งขันจึงจบลง หลังชกเสร็จโค้ชยื่นเงินให้เขาพอแค่เป็นค่าแท็กซี่กลับบ้าน เขารับเงินแล้วเดินออกมาจากสนามอย่างเงียบๆ ไปหาอะไรกินกันหน่อยไหม เสียงของคิมดังขึ้นจากด้านหลัง ทั้งสองคนนั่งลงที่ร้านอาหาร และเมื่อได้พูดคุยกัน พวกเขาก็เพิ่งรู้ว่าเคยเป็นทหารในหน่วยรบพิเศษเดียวกันมาก่อน เขาจึงอดสงสัยไม่ได้ และถามคิมไปว่าทำไมนายถึงเอาแต่ใช้หมัดซ้ายสู้ตลอดเลย คิมไม่ได้ตอบอะไร เขาทำเพียงแค่ยิ้ม ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากแม่ของคิมก็ดังขึ้น ปลายสายคือเสียงของผู้เป็นแม่ ลูกที่ร้านมีพวกอันธพาลกำลังบุกเข้ามา คิมรีบวิ่งไปที่ร้านทันที เมื่อไปถึงก็พบว่ามีคนมุงดูอยู่เต็มไปหมด และวินาทีที่เขาเห็นแม่ของตัวเอง เขาก็รู้ได้ในทันทีว่าถึงเวลาที่หมัดขวาของเขาต้องทำงานแล้ว เขาเริ่มจัดการพวกมันทีละคนอย่างไม่หยุดยั้งหมัดแต่ละหมัดที่ปล่อยออกไปรวดเร็วและรุนแรงราวกับสายฟ้าฟาด โดยมีชายคนหนึ่งแอบมองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่บนดาดฟ้าตึกฝั่งตรงข้าม แต่คิมไม่มีเวลามาสนใจเรื่องอื่น เขาต้องช่วยแม่ให้ได้ เขาจัดการอันธพาลคนสุดท้ายจนหมอบแล้วรีบวิ่งเข้าไปในร้าน เขารีบกอดแม่ด้วยความห่วง จากนั้นจึงเริ่มเค้นความจริงจากชายที่อยู่ในร้าน แต่แล้วหัวหน้าแก๊งตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น มันมาพร้อมกับบอดี้การ์ดร่างยักษ์ที่ดูน่าเกรงขาม คิมไม่รอช้า เขาตัดสินใจส่งหมัดขวาแรกออกไป แต่บอดี้การ์ดคนนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยสักนิดคิมถึงกับช็อกเขาจึงซัดหมัดไม่หยุดเข้าไปสุดแรงเกิด แต่คราวนี้มันก็ทำได้แค่ทำให้ชายร่างยักษ์ถอยหลังไปเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น บอดี้การ์ดเริ่มโกรธจัด มันรวบแขนทั้งสองข้างของคิมไว้ แล้วใช้หัวโขกเข้าใส่อย่างแรง คิมเสียหลักล้มลงไปกองกับพื้น หัวหน้าแก๊งเดินเข้ามาหา แล้วเอ่ยปากชวนให้คิมมาทำงานด้วยกัน แต่คิมกลับถ่มน้ำลายใส่หน้ามัน หัวหน้าแก๊งโกรธจัดมันเลยชักมีดออกมาเพื่อจัดการคิม